เรามีความพร้อมเป็นยังไงบ้างการเตรียมทีมครั้งนี้
โอเคเราก็มีเวลาเตรียมทีมอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าอาจจะช้ากว่าชาติอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามกันอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้
ก็คือเรารู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมจากทัวร์นาเมนต์นี้กับที่ผ่านๆมาสำหรับตัวเราเองความฟิตของเราความพร้อมของเรา
ครับผมก็จริงๆก็เหมือนเดิมนะก็โอเคเป้าหมายของเราก็พยายามเข้ารอบชิงให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็โอเคทุกอย่างก็คงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็คงโฟกัสทีละนัดในแต่ละเกมก่อนอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้มองถึงว่าแบบเราจะเข้าไปเจอใครหรือว่าเราจะต้องถึงรอบชิงชนะเลิศไหมอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำงานหนักแล้วก็โฟกัสกับเกม ที่เราจะเจอบรูไนอย่างแรก
ก็คือ fully focus กลางเราได้ไหมสำหรับตัวเราเอง
โอเคก็แน่นอนก็อาจจะแบบมีคู่ต่อสู้ที่เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคพยายามป้องกันอะไรเงี้ยแต่ก็เชื่อว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรือว่าแค่11คนแรกที่ลงไปเล่นอะไรเงี้ยเรายังมี นักฟุตบอลในทีมตัวสำรองหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ลงเล่นใน11ตัวแรกเงี้ยทุกคนมีคุณภาพที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเกมแล้วก็สามารถ ชนะได้โดยที่แบบไม่จำเป็นว่าแบบผมจะลงเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าทุกคน มีศักยภาพพอที่จะทำแบบนั้น
เขา
ก็แน่นอนครับการแข่ง AFF มันไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็พยายามที่จะมาเอาชนะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่เข้มข้นเสมออะไรเงี้ยครับ ก็คงเป็นไม่ใช่งานง่ายที่เราจะชนะในแต่ละนัดแต่ว่าโอเคเราก็จะพยายามอย่างดีที่สุด
เราด้วย
ครับผมก็โอเคก็จริงๆไม่อยากมองไกลขนาดนั้นแต่ว่าโอเคเราก็อยากเป็นแชมป์ในบั้นปลายของทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างแรกสิ่งที่เราต้องมีสมาธิมากที่สุดก็คือเกมแรกในการที่จะเปิดทัวร์นาเมนต์ โอเคก็อาจจะมีผลบ้างอะไรแต่ก็เชื่อว่าผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้อะไรเงี้ยที่เป็นนักฟุตบอลไทยทีมชาติไทยอะไรเงี้ยทุกคนมีคุณภาพ มากพอที่จะโชว์ฟอร์มได้ดีในทัวร์นาเมนต์แบบนี้